BEFORE SLEEP, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่ที่เราจะมาเติมพลังใจให้กันอีกครั้งนะครับ มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากของคุณ Arianna Huffington ผู้ก่อตั้ง The Huffington Post เธอกล่าวไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ผมอยากให้เราหยุดอยู่กับประโยคนี้สักครู่นะครับ เพราะสำหรับเราส่วนใหญ่ ความรู้สึกตอนที่เราล้มเหลว มันช่างตรงกันข้ามกับความสำเร็จอย่างสิ้นเชิง คุณจำความรู้สึกนั้นได้ไหมครับ ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ท้องไส้ปั่นป่วน และมีเสียงดังขึ้นในหัวซ้ำไปซ้ำมาว่า เรามันไม่ได้เรื่อง เราทำพังอีกแล้ว เราถูกสอนมาตลอดชีวิตว่าโลกนี้มีแค่สองขั้วสำเร็จกับล้มเหลว ผู้ชนะกับผู้แพ้ แสงสว่างกับความมืด เมื่อเราไปไม่ถึงฝั่งฝัน เราก็มักจะมองตัวเองว่าได้ไปถึงจุดตรงกันข้าม คือจุดของความพ่ายแพ้ คือจุดสุดท้ายของเส้นทาง แต่ถ้าหากว่าความเชื่อทั้งหมดนั้น มันผิดมาโดยตลอดล่ะครับ ถ้าหากว่าความล้มเหลวไม่ใช่กำแพงที่ขวางเราไว้ แต่เป็นบันไดที่เราต้องเหยียบย่ำขึ้นไป ถ้าหากว่ามันไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่เป็นป้ายบอกทางที่จำเป็น ที่คอยชี้ว่าทางนี้ยังไม่ใช่ ลองไปอีกทางสิ จากนี้เราจะมาลองเดินทางไปทำความเข้าใจคำพูดนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะมาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความล้มเหลว เพื่อเปลี่ยนศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ของชัยชนะที่เราตามหา
เพื่อที่จะเข้าใจแนวคิดที่ว่า ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จให้ชัดเจนขึ้น เราอาจจะไม่ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนก็ได้ครับ แต่ให้ลองมองไปที่เรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกหลาย ๆ คนดูครับ ลองนึกถึงหลอดไฟที่ให้แสงสว่างกับเราในทุกวันนี้ ก่อนที่โทมัส เอดิสันจะค้นพบไส้หลอดที่สมบูรณ์แบบ ว่ากันว่าเขาทดลองและล้มเหลวไปกว่า 10,000 ครั้ง แต่เมื่อนักข่าวถามเขาว่ารู้สึกอย่างไรที่ล้มเหลวเป็นหมื่นครั้ง เขาตอบกลับด้วยประโยคอมตะว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่ค้นพบ 10,000 วิธีที่มันใช้การไม่ได้ สำหรับเอดิสัน ความล้มเหลวแต่ละครั้งไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือข้อมูล คือการตัดตัวเลือกที่ผิดออกไปทีละข้อ เพื่อเข้าใกล้คำตอบที่ใช่มากขึ้น หรือลองนึกถึงโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ ก่อนที่มันจะกลายเป็นหนังสือที่คนทั้งโลกรัก ต้นฉบับของ J.K. Rowling ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธมาแล้วถึง 12 ครั้ง แต่ทุกครั้งที่ได้รับจดหมายปฏิเสธ เธอก็ไม่ได้หยุดเชื่อในเรื่องราวของเธอ แต่เธอนำมันไปเสนอที่ใหม่ จนกระทั่งมีสำนักพิมพ์หนึ่งมองเห็นคุณค่า สำหรับโรลลิง ความล้มเหลวไม่ใช่คำตัดสินว่างานของเธอไม่ดี แต่มันเป็นแค่อุปสรรคที่ต้องก้าวข้าม ในโลกของกีฬา ไมเคิล จอร์แดน ผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนมัธยมปลาย ตลอดอาชีพของเขา เขาพูดเองว่าเขาชูตพลาดไปกว่า 9,000 ครั้ง แพ้ไปเกือบ 300 เกม และพลาดลูกยิงตัดสินเกมที่เพื่อนร่วมทีมไว้ใจถึง 26 ครั้ง เขาสรุปเรื่องราวของตัวเองไว้ว่า ผมล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่ผมประสบความสำเร็จ สำหรับจอร์แดน ความล้มเหลวคือการฝึกซ้อม คือแรงผลักดันให้ต้องเก่งขึ้น เอดิสัน โรลลิง จอร์แดน คนเหล่านี้มาจากคนละวงการ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขามองความล้มเหลว ไม่ใช่คำตัดสินที่น่าอับอาย แต่มองมันเป็นกระบวนการที่จำเป็น เรื่องราวเหล่านี้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จจริง ๆ ครับ แต่คำถามต่อไปที่น่าสนใจก็คือทำไมความล้มเหลวถึงสำคัญขนาดนั้น มันสร้างอะไรขึ้นมาในสมองและจิตใจของเรากันแน่
จากคำถามที่เราทิ้งท้ายกันไว้ ว่าทำไมความล้มเหลว ถึงได้สำคัญนัก มันสร้างอะไรขึ้นมาในตัวเรากันแน่คำตอบก็คือ ความล้มเหลว คือโรงฝึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตครับ และนี่คือสิ่งที่มันมอบให้กับเรา อย่างแรก มันสร้างความแข็งแกร่งทางใจ หรือ resilience นะครับ ลองจินตนาการว่าความแข็งแกร่งทางใจ ก็เหมือนกับกล้ามเนื้อครับ คนที่ไม่เคยยกของหนักเลย กล้ามเนื้อก็จะลีบและอ่อนแอ แต่คนที่เคยยกของหนัก เคยผ่านความเจ็บปวด กล้ามเนื้อก็จะแข็งแกร่งขึ้น ความล้มเหลวก็เช่นกันครับ ทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ กล้ามเนื้อหัวใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้นทีละนิด เราจะเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดจากการล้มนั้นน่ะมันไม่ได้ฆ่าเรา และครั้งต่อไปที่เราต้องเผชิญกับมัน เราก็จะกลัวน้อยลง และลุกขึ้นได้เร็วขึ้น อย่างที่สองมันมอบข้อมูลที่ซื่อสัตย์ที่สุด หรือ honest feedback นะครับ ในชีวิตเราอาจจะได้รับคำชมที่อาจจะไม่จริงใจ หรือคำวิจารณ์ที่มาจากอคติ แต่ความล้มเหลวคือข้อมูลที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์ที่สุด มันไม่เคยโกหก มันแค่บอกเราตรงๆว่า เฮ้ย วิธีนี้ยังไม่ work นะ ทักษะตรงนี้ยังขาดไปนะ นายยังไม่ได้พยายามมากพอ มันคือครูที่โหดที่สุด แต่ก็เป็นครูที่จริงใจที่สุด ที่คอยบังคับให้เราต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุด มันช่วยคัดกรองเป้าหมายที่แท้จริง หรือ clarifies true goals เคยไหมครับที่พอล้มเหลวกับอะไรบางอย่างแล้ว เรารู้สึกโล่งใจ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าลึกๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการมันจริง ๆ ก็ได้ ความล้มเหลวจึงช่วยคัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่ ออกจากชีวิตเรา แต่ในทางกลับกัน ถ้าหลังจากที่เราล้มเหลวอย่างหนัก แต่ในใจยังคงมีไฟที่ลุกโชน ที่บอกว่าฉันจะเอาใหม่ ฉันไม่ยอมแพ้ นั่นคือการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่า สิ่งนั้นคือของจริง คือสิ่งที่เราต้องการมันจากหัวใจจริง ๆ ความล้มเหลวในกรณีนี้จะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด ที่ทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เมื่อเราเอาชนะความล้มเหลวแล้วตั้งตัวได้แล้ว มันคือประสบการณ์ที่พวกเราอาจจะรู้สึกขอบคุณมาก แต่เราจะรู้ว่าขอบคุณก็ต่อเมื่อเราผ่านมาได้แล้วเท่านั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราล้มเหลวจริง ๆ เนี่ย มันทับถมเราได้เหลือเกินน่ะเราจะล้มเลิกถ้าไม่มีคนคอยผลักดัน ไม่ต้องพูดถึงการเห็นคนอื่นทำอะไรได้ดีกว่าเรา นั่นคือเหตุผลที่เราอายกว่าทุกคนอยู่แล้วที่ไม่ได้เรื่องในทางที่มาคนเดียวเนี่ย เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความล้มเหลวมอบบทเรียนที่ล้ำค่าให้เรามากมายขนาดนี้ ก็มาถึงคำถามที่ยากที่สุดครับ ถ้ามันดีขนาดนั้น แล้วทำไมตอนที่เราเจอกับมันจริง ๆ มันถึงได้เจ็บปวดเหลือเกิน เราจะรับมือกับความรู้สึกที่อยากจะยอมแพ้ และความอับอายที่กัดกินหัวใจในวินาทีที่เราล้มเหลว ได้ยังไง
เป็นคำถามที่จี้ใจดำที่สุดเลยใช่ไหมครับ เพราะทฤษฎีมันสวยงาม แต่ในวินาทีที่เราล้มเหลวจริง ๆ มันเจ็บปวด มันน่าอาย และมันบั่นทอนกำลังใจเหลือเกิน แล้วเราจะทำยังไงในวินาทีนั้น ผมอยากจะแนะนำชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับใจ ที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ทันทีครับ อย่างแรกคือการแยกตัวตนของเราออกจากผลลัพธ์ ในวินาทีที่คุณคิดว่า ฉันมันล้มเหลว ให้รีบหยุดความคิดนั้น แล้วพูดกับตัวเองใหม่ว่า โปรเจกต์นี้มันล้มเหลว หรือความพยายามครั้งนี้มันไม่สำเร็จ เห็นความแตกต่างไหมครับ ฉันทำล้มเหลว ไม่ได้แปลว่าฉันคือคนล้มเหลว ความล้มเหลวคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และผ่านไป แต่มันไม่ใช่ตัวตนที่จะอยู่กับเราตลอดไป การขีดเส้นแบ่งนี้สำคัญมากครับ อย่างที่สองคือการเปลี่ยนจากเหยื่อมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ หลังจากที่เราให้เวลาตัวเองได้ชุ่มฉ่ำกับความรู้สึกแย่ไปสักพักหนึ่ง ให้เราลองสวมบทบาทเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่กำลังมองดูผลการทดลอง แทนที่จะฟูมฟายว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้เราลองตั้งคำถามที่ไม่มีอารมณ์เจือปน อะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้ มีจุดไหนที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ในครั้งหน้า มีสมมติฐานอะไรที่เราเคยคิดว่าถูก แต่ความล้มเหลวครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่ามันผิด การทำแบบนี้จะดึงเราออกจากหล่มของอารมณ์ และพาเราไปสู่โหมดของการแก้ไขปัญหาและการเติบโต และสุดท้ายคือการอนุญาตให้ตัวเองได้เสียใจ แต่อย่างมีขอบเขต ความเจ็บปวดจากการล้มเหลวเป็นเรื่องจริงครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบทำเป็นเข้มแข็ง แต่เราสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า โอเค เราจะให้เวลาตัวเองเสียใจกับเรื่องนี้1วันเต็มๆ จะนอนดูหนังเศร้า จะกินไอศครีม แต่พอพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ เราจะลุกขึ้นแล้วไปต่อ มันคือการเคารพความรู้สึกของตัวเอง แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเราไปตลอด เครื่องมือเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราไม่เจ็บ แต่มีไว้เพื่อช่วยให้เราหายเจ็บได้เร็วขึ้น และเปลี่ยนพลังงานจากความเสียใจ ให้เป็นพลังงานของการเรียนรู้ เมื่อเรามีเครื่องมือที่จะรับมือกับความเจ็บปวดแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราในระยะยาว เราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลวอีกต่อไปได้อย่างไร
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทฤษฎี เห็นตัวอย่าง แล้วมีเครื่องมือสำหรับรับมือกับความเจ็บปวดแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราในระยะยาว เพื่อที่จะไม่ต้องกลัวความล้มเหลวอีกต่อไป
คำตอบอาจจะอยู่ที่การเปลี่ยนเกมที่เราเล่นครับ เกมในรูปแบบเก่าที่เราถูกสอนมา คือเกมที่วัดกันที่ผลลัพธ์ มีเส้นชัยเพียงหนึ่งเดียวที่เรียกว่าความสำเร็จ และทุกอย่างที่ไม่ได้พาเราไปถึงเส้นชัย ก็คือความพ่ายแพ้ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเกมที่เราเล่นล่ะครับ เกมใหม่นี้ไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์ แต่วัดกันที่การเติบโต ไม่ได้วัดว่าคุณไปถึงยอดเขาหรือไม่ แต่วัดว่าวันนี้คุณปีนได้สูงขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ในเกมใหม่นี้ความล้มเหลว จะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปครับ เพราะทุกความล้มเหลวคือการออกกำลังกายที่ทำให้กล้ามเนื้อแห่งการเติบโตของเราแข็งแรงขึ้น ทุกความผิดพลาดคือคะแนนของการเรียนรู้ ดังนั้น ต่อจากนี้ไป ลองให้คุณค่ากับความพยายามของคุณให้มากกว่าผลลัพธ์ครับ ลองเฉลิมฉลองให้กับบทเรียนที่ได้รับจากความล้มเหลว ให้เท่ากับที่คุณเฉลิมฉลองกับความชัยชนะเลย ครั้งต่อไปที่คุณกำลังจะทำอะไรที่ท้าทาย แทนที่จะคิดในใจว่าถ้าล้มเหลวจะทำยังไง ให้ลองเปลี่ยนคำถามเป็น ถ้าล้มเหลวครั้งนี้ เราจะได้เรียนรู้อะไรที่น่าทึ่งกลับมาบ้างนะ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองของเราได้แบบนี้ เราก็จะเข้าใจประโยคของคุณ Arianna Huffington ได้อย่างแท้จริง ว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั่นเอง มันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันไม่ใช่กำแพง แต่มันคือสะพาน สะพานที่จะพาเราข้ามไปสู่ ตัวเราในเวอร์ชั่นที่แข็งแรง ฉลาด และเข้าใจโลกได้ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางและเปลี่ยนมุมมองไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
BEFORE SLEEP, we will be here to support you every day.